นายกรัฐมนตรีหารือประธานบริษัท Microsoft พร้อมร่วมมือพัฒนา AI ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทย
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงรับรองประธานบริษัทและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Microsoft Corporation และคณะที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ทั้งนี้ไทยและ Microsoft ได้หารือและร่วมลงนาม MOU กันเมื่อปี 2566 ที่ซานฟรานซิสโก ถือเป็นจุดเริ่มต้น เชื่อว่าจะนำไปสู่ความร่วมมือในการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัล ความพยายามด้านความยั่งยืน และการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล มุ่งเน้นการใช้ประโยชน์จาก AI และเทคโนโลยีคลาวด์สะท้อนให้เห็นความมุ่งมั่น ร่วมในการสร้างไทยให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัล ประธานบริษัทและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Microsoft ยืนยัน Microsoft พร้อมมีส่วนร่วมขับเคลื่อน สนับสนุนกิจกรรมในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ที่มีผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ความร่วมมือของ Microsoft ในไทยมีมากว่า 2 ทศวรรษ และประสบความสำเร็จอย่างมาก ยืนยันพร้อมสนับสนุนเทคโนโลยี AI ในภาคธุรกิจและภาครัฐ ผลักดันสู่ยุคใหม่แห่งการเติบโตทางเศรษฐกิจ ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน
ด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวว่า Microsoft ได้ประกาศแผนงานด้านโครงสร้างพื้นฐาน ครอบคลุมถึงการจัดตั้ง Data and AI Center ระดับภูมิภาคแห่งใหม่ในประเทศไทย ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี ซึ่งช่วยตอบโจทย์ศักยภาพและความพร้อมของประเทศไทย ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ที่สามารถดึงดูดและรองรับการลงทุนขนาดใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอื่นๆ เพิ่มขึ้นในอนาคต นำไปสู่การสร้างสภาพแวดล้อมของการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัล ตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของรัฐบาล โดยข้อมูลของ Microsoft คาดการณ์ว่า AI จะช่วยเพิ่มมูลค่า GDP ของประเทศไทยในปี 2030 ได้ราว 4.3 ล้านล้านบาท